เออถ่ายจนละ
ชาตินี้ฮักบ่ได้ ต้องนอนให้ กองน้ำตา ชาตินี้เอาแต่ดินและฟ้าเพิ่นโสดสงสาร
ก็ยืนแต่อยู่มืดมืดแต่วันนี้จะแก่เนี่ยจักเทีย
เวลาข่อยล่ำเจ้าจะเศร้า
เจ้ เจ้โอ้เศร้าทั้งนี้ให้เศร้าทั้งนี้
เศร้าบ่ได้
เอา
เจ้า เว้าเนาะขันบุญมีพลาโยขันบุญชูพ่อชาติใหม่ เด้อใช้เด้อ หันหน้าไปทางหลังคนเด้อ
อ้าวทางหลังกับ
ชาตินี้ฮักว่าได้
ทางนี้ก็จะเบิ่งทางดากคือตัว
ต้องนอนให้กวางน้ำตา ชาตินี้เอาแต่ดินและฟ้าเพิ่นสิโหดสงสาร อยู่ไกลๆสิคอยไปนานๆถึงสิเบิดความหวังกะสร้างวันเสียอดกัน เอาอย่ากินซื่อๆเด้อเป่ามนต์สักก่อนเด้อ
เอารับมาสุดก่อนคอยสิเป่าม่อนไปอยู่
เป่ากันรถ
บ่ที่มัดสมิงงับแงบ
เป่ากัน
ปิดบ่แก็บละมันเคย
เออ
คนบ่เคยละมันเมา
นั่น
กินบ่เศร้าละมันหัก
นั่นแล้ว
อยากบ่อยากก็ต้องกินเมื่อเจ้าลิ้นมาแล้ว บักน้ำใสดิ่งลิงมึงอย่าสิ่งเบิ่งกู กูนี่มันไผกูคือพญาคาก <laughs>
โอ้ย มันบ่เป็นพญาคันคากหรอก มันพญากำแก่ตัวนั้น เป็นยังไง
อย่าพ่อ
เหี่ยวแต่ดินและฟ้าเพิ่นสิโหดสงสาร
โอ้ไปโยกไก่เจ้าหน่อยนะ
อยู่ไกลยังสั้นละ
เขาใกล้ว่าได้ที่ถือผีเขา
สิคอยไปนานๆถึงสิเบิดความหวังกะสร้างมันสิอดกัน แม่ ฝันเป็นที่มีจนเพิ่นเว้าใส่เพิ่นรังเกียจลูกสะใภ้ขันจนให้จังอีนาง โอ้ยอยู่ไกลคักตอนเนาะ
เอาเจ้าว่าเคยเขาใกล้ย่านใบผีเจ้า
ไอ้
นะ
พี่
ผู้นี้เขาใกล้ได้เวลาเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่ นี่ ฟัง ได้เป็นครู ยมสอน แต่คุณมีเงินทอง และทุกโจร น้องทน ได้ ไปจานไป ไป
อ๋อ อะไรคอยกันเลี้ยวไปข้างหลังน้ำตัวไปเนี่ยโอ้คือหางเคียงขึ้นหลายแถบ บ่บ่จากหน้าขาวหน้าแหล่มันมันเห็นไฟหง อันนี้หน้าแหล่แล้วว่าหันขาวอยู่
คนจนเหนื่อยบุญไม่เคยชมชื่น ต้องทนขมขื่นอยู่กับความพระชัยเจ็บปวดรั่วร้าวปานใดต้องทนไม่ไหวก็ต้องไว้ทนเอาจะพรากจากกันจากเธอนั้นเพราะจน เงินขาดสนต้องมาบนทนเอาระวังพึ่งทางเลยเราที่ใส่เก่าเราไม่ได้ทำมาวังข้างไหนยังคือเกียนน้องพี่รังข้างไหนยังมีเกียนเขามีถ้ามีหญิงชนะคงได้พบกันอันของกันยามีสุขตัวบ่มีเงินทองมังมีได้ ใจจะช้ำพันได้ของมองไม่อย่าทำถึงมันไม่ได้แก้มคือกันชาตินี้นั้นชาติหน้ายังว่าง วันฟ้าดินพรหมชาติหน้าสุขสมจิรังของรักมันฟ้าเป็นฟังสุขมันดังสวรรค์วิมานใจหดหูอยู่กับโชคชะตาเป็นละดอกหญ้า
เออ
เราฟ้าเผาผลาญในชาตินี้ไม่มีวันเบิกบานคนที่ทำบุญสุทานผู้แผ่ไพศาลให้ได้พบกันท่านคือกันท่านนี้แหละท่านในชาตินี้เป็นผู้แผ่ปกครองได้พบกันท่านนั้นละขั้นว่ามีจึงได้น้อมยิงน้อเฮียงหอมเสียงแห่งอาย ความเตียงท่านเฮียงอาย เอาบัดนี้มาเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะอาสุริโยเนาะ มาเปลี่ยนให้ไหมไทยแล้วก็น้องสาวลาสว่างให้พรมาลองให้พ่อแม่พี่น้องเขาฟัง อาสวดสวดจาก